อย่างที่ถามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะก็คือสมมติถ้าเกิดว่าทุกอย่างเนี่ยตำรวจบอกว่าโอเคไปตรวจแล้วมี DNA ของลุงอยู่ที่ศพของน้อง มีเหงื่ออาจจะมีเส้นผมหรืออะไรก็แล้วแต่หล่นอยู่ในบริเวณนั้นลุงจะทำยังไง
ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าในเมื่อเจ้าหน้าที่เขามั่นใจว่าเป็นฝีมือผมผมก็ต้อง ยอมรับไปตามสภาพอะครับ
อ้าว
เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็มาเอาหลักฐานไปเพิ่มครับ
เอาอะไรไปครับ
มาที่บ้านเมื่อกี้เอง มีกระสอบ2 ใบถุงมือผ้า2 คู่แล้วก็ขนสุนัขบางส่วนครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับถ้าในเมื่อเจ้าหน้าที่เขามั่นใจว่าเป็นฝีมือผมผมก็ต้อง ยอมรับไปตามสภาพอะครับ
อ้าว ยอมรับตามสภาพเลยเหรอถ้าเขาบอกว่ามีงั้นแล้วลุงจะไม่สู้อะไรเลยเหรอ
สู้ก็ต้องสู้ในชั้นศาลใช่ไหมครับถึงจะสู้เขาได้ครับ
อ่า อย่างที่ถามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฮะก็คือสมมติถ้าเกิดว่าทุกอย่างเนี่ยตำรวจบอกว่าโอเคไปตรวจแล้วมี DNA ของลุงอยู่ที่ศพของน้องมีเหงื่ออาจจะมีเส้นผมหรืออะไรก็แล้วแต่หล่นอยู่ในบริเวณนั้นลุงจะทำยังไง
หมายความว่า กรณีของเส้นผมจากที่เกิดเหตุนะครับถ้ามีไมโตคอนเดรียนะครับตรงกับผู้ใดนะครับเราจะไม่ได้หมายความว่าคนนั้นเป็นคนร้าย
ผลการตรวจ DNA นะครับ ตรงกันเฉพาะผู้หญิงฝ่ายแม่เท่านั้นซึ่งไม่เกี่ยวกับลุงอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องฝากถึงทุกคนที่ดูข่าวนะครับ
G
ก็คือ ใครที่บอกว่าลุงเป็นผู้ต้องสงสัยท่านผบ.ตร.ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ระบุว่าใครเป็นผู้ต้องสงสัยแสดงว่าทุกคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งหมด
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ไม่ใช่คุณบอกเส้นผมนี่ไม่ใช่ของผมแล้วผมรอดเลยไม่ใช่มันไม่ใช่แต่เกิดคุณเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วคุณมีพยานหลักฐานอื่น คุณก็เป็นผู้ต้องสงสัยได้แต่งั้นลุงพลอาจจะเข้าใจผิด
ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าไม่มีเราก็มีพยานบุคคล ที่สามารถจะเชื่อมโยงกลุ่มคนร้ายอย่างที่ผมทำอยู่ช่วยท่านผบ.ตร.ตอนนี้ก็คือว่าผมยังเชื่อแน่นะครับว่าครอบครัวของคนร้ายหรือญาติพี่น้องคนร้ายเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยเขารู้เห็นการกระทำความผิดนะครับของคนร้ายเนี่ย